รอดตายอย่างไม่น่าเชื่อเพราะพระองค์นี้
ถ้าตกต้นตาลนี่ก็คือตายอย่างเดียวเอ็กซเรย์เป็นไม่มีเป็นอะไรเลยคือมันหมดที่พึ่งแล้วไงผมมาบนหลวงพ่อเที่ยงเนี่ยแล้วผมก็รอดอยู่เจ้าเดียว
โอโอพามาอยู่ที่วัดหนองแซงจังหวัดชัยนาทพามาพบกับความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเที่ยง สุดยอดเกจิที่โด่งดังมากในพื้นที่เมื่อร้อยกว่าปีก่อน และเปิดเรื่องราวหยุดความตายที่ทำให้หลายคนแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ
คือไปขึ้นกันสองคนคนละต้นแล้ววันนั้นเกิดตกต้นตาลอีกคนหนึ่งลงแทบไม่ได้ขาอ่อนพอเห็นเพื่อนตก กะตาย ประวัติคนที่ตกต้นตาลมักจะไม่รอดลงมาเดินเฉยไม่เป็นไร
และที่ทำให้โอโอและทีมงานทึ่งมากนะคะ คือเคสที่สองรถทั้งคันเนี่ยเคลื่อนเหยียบหัวเด็กแต่กลับไม่เป็นอะไรเลย
มันมีความรู้สึกเหมือนปีนอะไรมันคือกึกอยู่ข้างเขาเห็นมันเป็นเด็กเขาก็โวยวายโวยวายกันพอรถมันจอดก็วิ่งขึ้นไปอุ้มเอาไปโรงพยาบาลกันหมอไปเอ็กซเรย์แล้วสมองอะไรไม่เป็นไรมันจะมีเหมือนผมมันจะเป็น เป็นรอยรถเหยียบที่เป็นแทก
แม่คนที่มาขอพรกับหลวงพ่อเที่ยงนะคะ ก็บอกว่าท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก หยุดความตายเป็ดรุ่นไข้หวัดนกได้
ยาอะไรก็ไม่อยู่แล้วคือมันหมดที่พึ่งแล้วไง บอกก็จะมาบอกหลวงพ่อนะ ให้ให้มันหยุดตายให้เป็ดหยุดตายมันเหลือแค่พันสี่ผมไปเยอะแล้วถึงแล้วผมก็รอดอยู่เจ้าเดียวก็ได้ไข่ขายให้ค่าตัวเขาเสร็จมีเงินสร้างบ้านได้หลังด้วย
ข่าวดีร่วมสร้างเจดีย์องค์ใหญ่สูงกว่า ห้าสิบเก้า เมตร เพื่อประดิษฐานรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเที่ยง ที่ยังไม่มีสถานที่ตั้งมานานหลายสิบปี พระเจดีย์ศรีหนองแซง และถ้าเพื่อนๆร่วมบุญ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้เป็นเจ้าของพระประจำตัว หลวงพ่อชัยชนะขนาด ห้า นิ้ว ซึ่งพิเศษมากนะคะ จะมีจารึกชื่อของเราเอาไว้ด้วย และจะประดิษฐานอยู่ภายในองค์พระเจดีย์ไปตราบนานเท่านาน
ที่เราคาดการไว้เนี่ยเจดีย์องค์นี้จะอยู่เป็นพันปีนะครับ พระประจำองค์เราจะปักหมุดไว้เอาซีเมนต์เนี่ยอัดไว้ที่ใต้ฐานด้วย เพื่อให้คงทนถาวรต่อไปคู่กับเจดีย์องค์นี้ไปตลอด